สวัสดีครับอยู่กับรีวิวสัมปปินะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องเชื่อม 2 ระบบเป็นของ AP นะครับพอดีผมเพิ่งซื้อมาในราคา 2,990 บาทนี่แหละครับหน้าตากล่องก็ประมาณนี้นะครับเป็น MIG MMA 500 ข้างกล่องก็จะมีบอกรายละเอียดมาให้แล้วนะครับ MIG MMA 500 แรงดันไฟ Input Power นะครับ220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์กระแสไฟออกนะครับ Output Current Range 20 ถึง 500 แอมป์กำลังไฟหรือ Rate Input Power Capacity 14.4 kVA Efficiency ประสิทธิภาพนะครับ 80% Diameter of Tungsten ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางลวดเชื่อมแบบก้านธูปนะครับ 1.6 ถึง 4 มิล Protection Class of Case มาตรฐานการป้องกัน IP 21S นะครับก็ประมาณนี้ก่อนมาดูตัวเครื่องกันตัวเครื่องก็เล็กกระทัดรัดน่าใช้นะครับโอ้รุ่นนี้มีหน้าจอมาเพิ่มมาให้นะครับตัวนี้มีหน้าจอมาให้ละอันนี้ก็เป็นปุ่มเลือก MIG MMA นะครับปุ่มปรับกระแสปุ่มปรับโวลต์เดี๋ยวเราค่อยประกอบกันอีกทีนึงนี่ก็เป็นที่ใส่ขดลวดนะครับตัวนี้ ด้านข้างนะครับอยู่ด้านข้างมาดูด้านหลังโอ้โหสวิตช์ไฟเบ้อเร่อเลยครับ เนี่ยแน่นปึ๊ก นี่ก็เป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับสายไฟก็ให้มาเส้นใหญ่ความยาวก็ประมาณ 1.2 เมตรได้นะครับตัวนี้ปลั๊กก็เป็นปลั๊กแบบหัวกลมมาตรฐานใช้ได้ครับใช้ได้ทีนี้เรามาชั่งน้ำหนักดูนะครับเล็กอย่างเงี้ยน้ำหนักเท่าไหร่มาเลย น้ำหนัก 3.8 กิโลกรัมโอ้ใช้ได้ใช้ได้สำหรับสายเชื่อมนะครับตัวนี้สายเชื่อม MIG ความยาว 2 เมตรนะครับปืนเชื่อมเป็นแบบ 15 AK เขาจะแถม contact tip มาให้อีก 1 ตัวขนาด 1.0 มิลลิเมตรด้านในนี้ก็มีให้อีก 1 ตัวนะครับเป็น 2 ตัวทีนี้สายเชื่อม MMA สายเชื่อมแบบก้านธูปความยาว 1.8 เมตรขนาดของสายไฟนะครับ1คูณ25 square มิลนะครับอันนี้ขนาดของสายไฟทีนี้มาเป็นสายดินหรือสาย ground ความยาว 1.2 เมตรขนาด1คูณ25 square มิล ก็ใช้ได้นะครับแปรงขัดหรือที่เคาะ slag นะครับก็มีหน้ากากมาให้พร้อมสำหรับลวดเชื่อมที่เขาแถมมาให้นะครับเป็นขนาด 1.0 มิลนี่เลย ชั่งน้ำหนักดูก่อนชั่งน้ำหนักได้ 0.45 กิโลกรัมพอดีพอดีได้ลองมือละทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาประกอบพร้อมกันเลยครับ ครับเราก็มาประกอบสายเข้ากับตัวเครื่องกันเลยนะครับสีแดงก็คือขั้วบวกสีแดงเข้ากับสีแดงนะครับสีดำเข้ากับสีดำสีดำก็คือขั้วลบเป็นกาวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสาย MIG นะครับสาย MIG เราจะสังเกตว่าจะมีเดยอยู่นะครับเดยตรงนี้นะครับ ให้ตรงกับด้านบนรูนี้จะมีร่องนะครับตรงนี้จะมีร่องเราให้ตรงร่องนะครับ เนี่ยมันจะสุดนะฮะจะสุดเลยทีนี้เราก็หมุนเลยครับหมุนเลยประมาณครึ่งรอบนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็แน่นพอดีตัวนี้ก็สายสีดำตัวนี้มีร่องนะครับตัวนี้มีร่องฝั่งนี้ก็จะมีเดยนะครับให้ตรงกันนะครับเวลาใส่ เนี่ยก็จะเข้าพอดีทีนี้เราก็หมุนเลยครับหมุนตัวนี้เกลียวตัวนี้เข้าไปเลยให้สุด ก็เป็นอันเสร็จนะครับใส่สายก็ไม่ใช่เรื่องยากทีนี้มาดูด้านข้างกัน โอ้ด้านข้างก็ประมาณนี้อันนี้ก็ใส่สำหรับใส่โลลวดนะครับมาดูฝั่งที่ว่าต้องสอดลวด FluxCore เข้ามาตรงนี้นะครับ เรากดตัวนี้ลงนะครับกดตัวนี้ลงมาง้างขึ้นนะครับง้างขึ้นมันจะมีบอกขนาดอยู่นะครับไอโลตัวเนี้ยถอดได้นะครับตัวนี้เราก็บิดสีดำนี้ครับพลาสติกสีดำนี้มาฝั่งนี้ หันออกคือ 1.0 นะครับจะมีให้ใส่2ขนาดนะครับขนาด 0.8 กับ 1 มิลถอดได้นะครับตัวนี้ถ้าเราจะใช้ลวด 0.8 ก็หันออกนะครับจะมีเฟืองนะครับเฟืองทีนี้ผมจะใช้ 1.0 มิลผมก็ต้องหันออกก็ประกอบเข้าไปเลย ก็หันออกนะครับเส้นลวดก็จะมาขบกับเฟืองตัวนี้นะครับแล้วเข้าฝั่งนี้ผมประกอบพลาสติกตัวนี้ก่อน บิดมาทางซ้ายมือของผมนะครับทีนี้ก็ประมาณนี้ลวด FluxCore ที่ผมจะใส่เป็นขนาด 1 มิลนะครับนี่นะครับปลายอยู่ด้านนี้ผมจะเอาปลายออกมาด้านนี้นะครับถอดออกมาก่อนนะครับก็จะมีสปริงเด้งอยู่ ทีนี้เราก็ใส่เข้าไปเลยลักษณะของลวดที่ออกนะครับก็จะวนมาทางนี้นะครับวนมาทางนี้ ใส่เข้าไปก่อน ใส่แกนสีดำจะมีบ่าเนี่ยครับอยู่ด้านในนะครับ เราก็ใส่ให้ตรงกับช่องด้านในตรงนี้ก็จะเป็นบ่ารับกันเหมือนกัน จะพอดีเลยใส่สปริงใส่แหวนรอง ขันน็อต ก็ให้พอตึงๆนะครับอย่าแน่นมาก ก็ประมาณนี้วิธีการเอาลวดออกนะครับต้องมีคีมนะครับคีมดึงออกได้เลย นี่เลยตัดอย่าได้เสียดายนะครับ ไปไหนก็ไม่รู้ สอดเข้ากับรูตัวนี้เลยแล้วก็ส่งมาเลยครับ จะเห็นลวดออกโผล่ออกมาแล้วนะครับทีนี้เราต้องให้ตรงรูนะครับ เราดันเลยนะครับ ให้ยาวยาวออกมาเลยตรงนี้ได้ก็ดีนะครับ นี่เลยก็พอประมาณน่าจะเลยตรงนี้ละข้อต่อนะครับเราก็กด ตัวนี้ลงไปล็อกเลยครับทีนี้ ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการใส่ลวดทีแรกก็จะแข็งหน่อยนึงนะครับทีนี้เราก็ปรับระดับได้ก็โอเคทีนี้เราจะมาฟีดลวดออกพร้อมๆกันเลยเราต้องเปิดสวิตช์ก่อนนะครับสวิตช์ด้านหลัง คัดเอาไฟไม่ขึ้น <laughs> โทษทีเดี๋ยวไปขึ้นคัดเอาไฟก่อนนะครับ ครับผมก็ได้ทำการขึ้นเบรกเกอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมเสียบปลั๊กเรียบร้อยละทีนี้เรามาเช็คดูอีกทีนะครับตรงนี้นะครับก็หมุนให้ตึงๆเข้าไว้นะครับตึงๆก็พอประมาณนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันก็พอตึงๆก็ให้ขยับได้นะครับอันนี้ผมจะทำการเปิดสวิตช์เครื่องเลยนะครับ ไฟก็จะวิ่งเช็คระบบอยู่นะครับ รุ่นนี้มีหน้าจอให้ดูอันนี้ขึ้น MIG เลยนะครับกรณีของท่านที่ไม่ขึ้น MIG แล้วก็ขึ้น MMA เงี้ยเนี่ยเป็นปุ่มโหมดเลือก MMA เลือก MIG นะครับทีนี้เราก็เลือก MIG ทีนี้เราก็ทำการ feed ลวดออกก่อนเราก็กดนี้นะครับกดปุ่มสีแดงไอ้กระเดื่องสีแดงนี่ครับกดเลยครับ ถ้าหมุนออกช้าๆเงี้ยลวด feed ออกช้านะฮะ ให้ปรับตรงที่ current ได้นะครับ ลวดก็จะออกไวขึ้น ไปใหญ่เลย <laughs> ฟีดฟีดเลย โอเคของผมไม่มีปัญหานะครับ เรื่องไอ้ลวดติดนะครับกรณีที่มีปัญหานะครับถ้าลวดติดตรงปลายไอ้อะไรนะ contact tip ใช่ไหมครับอันนี้ผมจับมือซ้ายนะครับจับมือซ้ายผมเอามือขวาบิดนะครับบิด nozzle ตัวนี้ มาด้านหน้า นี่นะ กรณีที่ลวดติดอยู่ตรงนี้นะครับให้ใช้คีมบิดเนี่ย จับตรงปลายนี่ครับ ขันออกนะครับหมุนเกลียวปกตินะครับ ก็สามารถถอดทำความสะอาดได้นะครับตัวนี้ contact tip นี้เราไม่มีปัญหาเราก็ใส่เหมือนเดิม ขันกลับก็ไม่ต้องขันแน่นมากนะครับก็พอตึงๆก็พอ แค่นี้ก็พอนะครับสำหรับไอ้ nozzle ก็สวมเข้าไปเลยก็หมุนไปด้านหน้าเหมือนเดิมนี่นะครับหมุนไปด้านหน้านะครับ ทีนี้ก็เสร็จละพร้อมที่จะไปทำการทดสอบได้เลยครับ ครับเรามาทดลองเชื่อมแบบ MMA กันก่อนนะครับอันดับแรกนะครับนี่เลยคีบขั้วลบก่อนนะครับคีบขั้วลบตรงชิ้นงานเรามาเปิดเครื่องนะครับ กำลังเซตระบบอยู่นะครับผมลืมบอกไปนะครับ OC เนี่ยหมายถึงว่า Over Current นะครับเวลาเครื่องขัดข้องหรือมีปัญหานะครับอันนี้เราก็เลือกโหมดได้เนาะ MIG MMA อยู่ข้างล่างเราก็กด MMA กระแสปรับได้เท่าไหร่เดี๋ยวลองปรับให้ดูนะครับ ปรับได้ถึง501นะครับก็เราไม่ถึงขนาดนั้นนะครับวันนี้ผมจะทดลองที่ครึ่งๆก็แล้วกันเพราะว่าเหล็กที่ผมจะใช้เป็นขนาด8มิลนะครับผมเอาสักครึ่งๆอ่ะ270ก็ได้ปรับได้ประมาณนี้นะครับฝั่งนี้ผมไม่ปรับนะครับโวลต์ผมไม่ปรับสำหรับลวดเชื่อมนะครับก็ใช้ประมาณที่ผมมีนะครับ 2.6 มิลนะครับทูบเชื่อมนะครับเรามาลองเชื่อมกันเลยการเชื่อมเป็นแบบแต้มยกก่อนนะครับทดลองดู เอาประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรอยเชื่อมกันก่อน นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับรอยเชื่อม ก็ถือว่าพอได้อยู่นะครับได้อยู่ เดี๋ยวเราไปทดสอบเชื่อมแบบลากยาวกันเลยดีกว่าไปเลยครับ ครับเรามาทดลองเชื่อมเหล็กกันก่อนนะครับเป็นแบบ MMA ทูบเชื่อมนะครับขนาด 2.6 มิลความหนาของเหล็ก 8 มิลนะครับลากยาวนะครับ ลากยาวมาได้เลยนะครับทีนี้เราก็มาดูรอยเชื่อมกันก่อนนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับสำหรับเหล็กหนาเป็นระบบ MMA นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับครับจากการที่ผมได้ทดลองเชื่อมแบบ MMA มาถือว่าใช้ได้ดีนะครับมาดูชิ้นงานก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมปรับไฟ 270 268 อันนี้ผมปรับ 268 แบบลากยาวนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับเหล็กหนานะครับเหล็กหนา 8 มิลกินเข้าไปลึกอยู่นะครับชิ้นงานก็ถือว่าใช้ได้นะครับแรงดีอยู่อันนี้เป็นแบบแต้มยกอันนี้ผมเชื่อมไม่สุดนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับทีนี้เราก็ไปทดสอบระบบ MIG กันเลย ครับต่อมาเราก็มาทดสอบระบบ MIG กันเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเขาให้ย้ายสายกราวนะครับจากขั้วลบมาเป็นใส่ตรงขั้วบวกแทนนะครับแต่ถ้าหากเราไม่ย้ายจะได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูแล้วก็เลือกโหมด MIG นะครับอันนี้ผมค้างอยู่ที่ MMA อยู่ กดเป็น MIG ทีนี้ผมจะทดลองให้ดูนะครับจะเชื่อมได้ไหมกรณีที่ว่าเราไม่ย้ายสายกราวสายดินนะครับ ก็ไม่มีการอาร์คเลยนะครับแสดงว่าต้องย้ายนะครับรุ่นนี้ต้องย้ายเดี๋ยวผมจะทำการย้ายสายกาวเนี่ยครับมาเข้าขั้วบวกแทนนะครับเดี๋ยวผมทำการย้ายเลยครับ นี้เราก็เปิดเครื่องได้เลย อันนี้เป็นค้างเป็น MMA อยู่นะครับผมเลือกเป็น MIG อันนี้เราก็ตัดออกนะครับยาว ทีนี้เป็นการทดสอบนะครับเป็นการทดสอบเครื่องจะไม่ปรับ current และไม่ปรับโวลต์นะครับ ไม่ปรับ ผมจะทำการทดลองเครื่องว่าใช้ได้ไหมนะครับไม่ปรับเลยเส้นแรกนะครับเส้นแรก โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาดูรอยเชื่อมกันนะครับต่อมาผมจะปรับโวลต์ให้สุดเลยนะครับ ผมจะไม่ปรับแอมป์นะครับผมจะไม่ปรับแอมป์อันนี้เป็นการทดลองนะครับ ก็ประมาณนี้ต่อมาผมจะทดลองนะครับทดลองไม่ปรับโวลต์นะครับไม่ปรับโวลต์ แต่ผมจะปรับแอมป์นะครับเอาแอมป์ให้สุดเลย เส้นที่3นะครับ ลวดฟีดออกมาไวมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับต่อมานะครับต่อมาผมจะปรับทั้งสองเลยครับปรับให้สุดทั้งสองข้างเลยนะครับ ปรับกระแสให้สุดปรับโวลต์ให้สุดเลย เส้นที่4นะครับ โอเค เรามาดูรอยเชื่อมกันเลยนะครับ ครับเส้นแรกนะครับไม่ปรับโวลต์ไม่ปรับแอมป์นะครับรอยเชื่อมก็ประมาณนี้เส้นที่2ไม่ปรับแอมป์แต่ปรับโวลต์ให้สุดเลยครับเส้นที่2นะครับสำหรับเส้นที่3ไม่ปรับโวลต์เลยนะครับแต่ปรับแอมป์ให้สุดเลยเส้นที่3นะครับลายนูนมากเลยครับตัวนี้ลวดจะฟีดออกมามากนะครับสำหรับเส้นที่4ปรับโวลต์ให้สุดแล้วก็ปรับแอมป์ให้สุดนะครับรอยเชื่อมก็ออกมาประมาณนี้นะครับก็โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปทดลองใช้งานจริงกันเลย ครับต่อมาผมจะเชื่อมเหล็กหนาขนาด3มิลเข้าด้วยกันนะครับ โอเค ลองดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรอยเชื่อมกันนะครับ โอ้โห พอดีผมเดินช้าไปหน่อยนะครับก็ได้อยู่นะครับรอยเชื่อมก็จะนูนขึ้นมานิดหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับแสดงว่าผมต้องไปฝึกฝนมาอีกหน่อย ให้แบนกว่านี้อีกนิดกำลังสวยนะครับตัวนี้ ก็ใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราไป ลองเป็นเหล็กกล่องกันเลยดีกว่าครับเหล็กที่มีความบางๆนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยครับ ครับต่อมาผมจะทำการเชื่อมเหล็กกล่องนะครับหนา 1.2 มิลนะครับเหล็กเป็นเหล็กบางนะครับตัวนี้ลองดูนะครับผมจะลากยาวเลยนะครับ <laughs> ปรากฏว่าเหล็กกล่องลากยาวไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการแบบเอาใหม่ดีกว่าแต้มยกแต้มยกดีกว่านะครับครับเมื่อกี้ผมก็แอบลองไปลากเล่นดูนะครับเนี่ยก็ทะลุนะครับเหล็กมันบางมากครับอันนี้ไวขึ้นนะครับลากแบบไวขึ้นอันนี้ไวปื๊ดเลยครับก็ยังแอบทะลุนะครับบางมากนะครับเนี่ย เหล็กบางมากผมไม่รู้ว่า 1.2 จริงหรือเปล่านะครับซื้อมา 1.2 นะครับเดี๋ยวผมจะใช้วิธีแต้มยกนะครับเชื่อมนะครับเชื่อมแบบแต้มยก ลองดูนะครับหรือว่าฝีมือผมไม่ถึงก็ไม่รู้นะอันนี้ผมโทษตัวเองไว้ก่อน <laughs> เอาวิธีแต้มยกก็แล้วกัน เราต้องแท็กข้างล่างก่อนนะครับ แท็กไว้ก่อน ทีนี้จะใช้วิธีการแต้มยกนะครับ โอเค เรามาดูรอยเชื่อมกันก่อนนะครับบางจังหวะก็มีทะลุอยู่บ้างนะครับเพราะเหล็กบางมาก เป็นเหล็กไอ้กาวาไนท์ควบคุมไฟก็ค่อนข้างยากนิดหนึ่ง โอเคก็ได้ประมาณนี้ไอ้เชื่อมง่ายอยู่นะครับระบบ MIG เนี่ยเชื่อมก็ติดเชื่อมก็ติดเลยนะครับก็คือว่าเชื่อมง่ายนะครับทีนี้อยู่ที่การควบคุมไฟอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราไปทำงานเล็กๆน้อยๆกันครับเป็นงาน DIY เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับผมจะทำการเชื่อมแหวนอีแปะตัวนี้เข้าบนหัวน็อตนะครับเป็นงาน DIY นะครับ ก็ติดเลยนะครับทีนี้ ติดแล้วง่ายๆนะครับทีนี้ โอเค เนี่ยก็ติดแล้วแต้มง่ายๆเลย ถ้าเป็น MMA นี่ก็ยากหน่อยนะครับ ระบบ MIG นี่มือใหม่ก็เชื่อมได้นะครับมือใหม่ก็เชื่อมได้โอเคเป็นอันเสร็จนะครับงาน DIY ของเรา ครับผมก็ยังคาใจอยู่นะครับเหล็กกล่องเนี่ยชุบกาวาไนท์นะครับเมื่อกี้ผมเชื่อม 1.2 มิลทะลุนะครับลากยาวนะครับทีนี้ผมยังคาใจทีนี้ผมจะเอาเป็น 1.5 มิลนะครับความหนาของเหล็กกล่องนะครับเหล็กกล่องชุบกาวาไนท์นะครับเป็นอะไรที่เชื่อมยากนะครับอันนี้ผมลองดูอีกทีนึงยังคาใจอยู่ครับ <laughs> อันนี้ลากยาวนะครับแต้มยกยังไงก็ได้นะครับทีนี้ลากยาวดูคาใจครับมา โอเค <laughs> ก็ประมาณนี้แหละ <laughs> ลากยาวได้ประมาณนี้นะครับปกติก็แต้มยกแหละครับแต่ว่าคาใจอยากรู้ว่าลากยาวได้ไหมเดี๋ยวมาดูรอยเชื่อมกันนะครับ ก็พอได้อยู่นะครับพอได้อยู่ผมต้องฝึกฝนอีกหน่อยนึง โอเคเดี๋ยวเราก็ไปสรุปกันเลยครับ ครับแล้วก็มาสรุปกันเลยนะครับสำหรับเครื่องเชื่อม AP Welding MIG MMA 500 รุ่นนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื่อมเหล็กหนาเหล็กบางได้นะครับเพราะว่ามี2ระบบเหมาะสำหรับงาน DIY งานทำโต๊ะเก้าอี้เตียงนอนอุปกรณ์ในบ้านเครื่องซักผ้านะครับโอ้ไม่ใช่เครื่องซักผ้าทำฐานได้อยู่นะครับใช้ง่ายนะครับสะดวกพกพาราคา 2,990 บาทถ้าหากท่านที่สนใจก็สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมและสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ